สวัสดีครับ นี่คือ กล่องอะไรเรามาดูกันนะฮะ ปึ๊บ ก็บอกเลยครับ เป็นกล่อง สุ่ม ของโอเดนย่าไม่เชิงสุ่มครับ เป็นกล่องสั่งครับผม ว้าว นี่ฮะ สมุดสะสม การ์ดนะครับ ผมสั่งมา2ชุด ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับว่า มันจะมีการ์ด SSR 001 ที่มีลายเซ็นน้าต๋อยเซมเบ้นะฮะ น่าจะกี่ใบนะ8ใบหรือ5ใบนี่แหละ โหสาธุขอให้ได้นะครับผม สั่งมา2ชุดนะ2แบบนะครับ หมดแล้วนะฮะ ผมไม่รู้ผมจะเริ่มที่กล่องไหนดีครับเริ่มที่กล่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย ใจสั่นครับผมใจสั่น ใจสั่นครับผม อุ้ย เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะฮะ ใจสั่นครับใจสั่น ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย แชะ แชะ แกะกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อุ้ย อุ้ย ครับผม ในกล่องก็จะมี การ์ดหนึ่งซองครับผม เฮ้ยเฮ้ย สัมผัสถึงลายมือของน้าต๋อยเหมือนได้จับมือของน้าต๋อยเซมเบ้ครับผม ขนมหนึ่งห่อครับผมล็อตผลิตที่วันที่12เดือน2ฮะ12เดือน2ก็มีกล่องอะไรไม่รู้ฮะ Thank you box นะฮะ เฮ้ย เรามีการ์ดอีกชุดหนึ่งครับผม ครับผม เดี๋ยวก็มี ปฏิทิน นะครับ อุ้ยมีปฏิทินให้นะฮะโอ้ยสวยครับปฏิทินสวยเลย สวยเลยอะแล้วก็มีแบบการ์ดให้ อุ้ยมือสั่นแล้วเนี่ยความจริงอยากจะขายชุดนี้ <laughs> แต่ เราชุดแรกเป็นชุดนี้ฮะ อุ้ยไม่ออก โอ้ย โอ้ยไม่ออกอ่ะทำไงอ่ะ ไม่ออกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้มันก็คือสมุดสะสมการ์ดอะให้มันอยู่ในนี้แหละ แต่ผม เฮ้ยผมไม่อยากแกะเลยว่ะ เอ้ามังกรหายไปไหนวะวายโดนทับ โอ้ย เอา เริ่มแกะเลยแล้วกัน โอ้ย ครับผม ใจผมสั่นนะฮะแต่ผมขอเริ่มที่ครูรินก่อนเลยนะฮะ โอ้ย กล่องละ549 บาทนะ ใช่ไหมวะใช่ใช่ใช่ หรือ599จำไม่ได้ละ คูริลิน โอ้ย SSR หรือเปล่าทุกคน โอ้โหได้ภาพนี้ครับผม โอ้ยเป็นแนปปะแต่เป็นภาพนี่ฮะ เป็นภาพ แบบแต่ว่าเป็นภาพแบบเป็นสเก็ตเพชรนะฮะ โอ้ยไม่ได้ SSR ครับผม โอ้ยไม่เป็นไรครับผม โอ้ยทำไมได้เนปปะวะ ไม่ใช่เนปปะนี่มันชื่อบัต ตอนนี้มันดูหนาๆฮะ กล่องแรกคงไม่ได้ SR แล้วมั้งเฮ้ยทำไมแบบนี้มันมี5ใบนะครับอ้าว มีแก๊งกีนิว ครบเลยครับผม อ้าวอ๋อแต่ลายคนละลายกัน โอ้ยผมได้แก๊งกีนิวครบครับโอ้ยครบเลยครับ แล้วก็ได้นี่ฮะ นี่ครับผม ได้นี่ฮะกีนิวครับเป็นภาพ SR ครับผม สีทอง โอ้ยแต่บัตเตอร์นี่ได้ซ้ำเนี่ยทำไงดีวะเนี่ย โอ้ยแทนที่จะได้สีทอง โอเคครับผมรู้เรื่อง นะครับเดี๋ยวเรามาแกะอีกกล่องครับผม โอ้ย แป๊บนึงนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ Thank you box คืออะไรอ่ะอ๋อ Thank you box ยางลบครับผม <laughs> มีคิตตี้ด้วยคิตตี้อ่ะ <laughs> ยางลบอ่ะ แล้วก็อะไรเนี่ย ว้ายน่ารักอ่ะสติกเกอร์ ต่อไป มาลุ้นกันที่ SSR ครับ กล่องที่2ครับผม กล่องที่2ครับ ปึ๊บ เหมือนเดิม มีขนมมาให้ 12 เดือน 2นะฮะ แล้วก็มีซองขนมมา อ้าวทำไมมีแค่ซองเดียวอ่ะ นี่เป็นปฏิทินครับผม เอ้าทำไมมันมีแค่ซองเดียวอ่ะ ไม่ได้เหรอ ตายแล้ว ไม่ได้ SSR ครับ ไม่ได้ซอง ได้ซองเดียวเอง โหแย่เลยอ่ะ อ้าวมันมีสองซองไม่ใช่เหรอ ผมขอดูดิ เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ยมันจะได้เป็นแบบนี้ครับ โอเดนย่าสมุดสะสมการ์ดนะครับ แบบที่หนึ่ง อ้าวทำไมการ์ดผมได้แค่ซองเดียววะไอ้กล่องแรกได้ทั้งสองซองหรือว่ามัน ผิดวะ นี่แบบที่สองครับผม เฮ้ย งงหมดแล้วเนี่ย ขอบคุณบล็อกอ้าวอยู่ในนี้ครับ อยู่ในนี้ครับ อยู่ในกล่องขอบคุณบล็อกครับ เป็นโอ้โหซ้ำครับ โอ้โหทำไมน้าต๋อยไม่เซ็นมาวะ โอ้โห โหซ้ำบาสครับผม เซ็งเลย ข้างในก็เหมือนเดิมครับพี่ คิตตรงคิตตี้ โอ้เซ็งเลยอ่ะซ้ำอ่ะไม่ได้เล่นอาครับ โอ้โห เบื่อเลย ไม่อยากแกะแล้วอันนี้น่าจะเป็นพวก อันนี้ก็รู้อยู่แล้วครับ น่าจะเป็นชุดพวกโงกุลนะฮะ พวกแก๊งโงกุล อันนี้มี5ใบนะฮะ ปึ๊บ5ใบโอ้ย ได้โงกุลเป็น SR ครับผม สีทอง ล็อกเก็ตเพชรด้วย แวบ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  นะครับ แล้วก็จะได้ อุ้ยผู้เฒ่าเต่า เทนชิงฮัง โกฮัง แล้วก็คูริน โอเค ก็คือก็ได้ตามที่เขาบอกไว้ฮะ โอ้ ไม่ได้ SR ครับผม โอ้ย ได้บาสนะครับ โอ้ได้ซ้ำฮะ เฮ้ยทำไมไม่ได้อย่างอื่นด้วย <laughs> โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เซ็งเลย เนี่ย มันต้องเป็น SSR